คนเองอะ
โอ้ เรามาว่าถวายธูปเทียนหลวงปู่สรวงที่กระท่อมต้นมะพร้าวนะครับ พอมาถึงปั๊บนะครับ ร่างแม่ช่างยุทธหลวงปู่ก็ประทับร่างพอดีนะครับ พอประทับร่างก็จะมีเขียนเลขให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นตัวอะไรบ้างครับ เรามาดูกันนะครับ FC ตามไปดูเลยครับ ถวายน้ำถวายธูปให้แม่ช่างยุทธได้ถวายหลวงปู่นะครับ ต่อ เบอร์ถวายแล้วล่ะบัด เคยบานเลเจีย <laughs> โนโนเตเราโมติเทนะ
เอาโมเต้นนะหนู
โมหอยกับเด็ก
มวยเด้ง
โมหอย
มวยเด้ง โอ้ เด้งติดธูปเมียนนุกปรอ
มันหมดเอาปลาปลาในคนในเจ้า คนเจ้ามารัวเฮ้ย
492
เอ้ย ยมนาง นำใบเอ้ย ตา
492 FC 492
ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว
ปู่มาแล้วเนี่ย
เขียนอิริยาบถแล้ว
ปู่โมก็จุดไว้แล้วนะปู่
อาขาว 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 เย้ย ไอ้ไหว
ปู่ให้ปริศนา
โอ้ น่าบุญว่าไอ้นายโจแกล มังโจหน้า โจสวน
46
ฮะ
46 กากบาท
อ๋อ
ปริศนาปู่เนาะ ตีไม่ออกเลยเด้อนะคะ FC ปู่วางธูปกับไม้ วางธูปกับน้ำนะคะ
ดัน ดันทำไม
กอง 4 กับกอง 6 นะครับ ข้างล่าง 6
5
อ๋อ
ไขว้กัน
เนาะ
ปู่มา
56
เออ
561 น้ำ
หาไม่ออกเลยปู่
เป็นปู่เสดโอ้ยฮะ ปู่เอ้ย กรอนะ ครับ 5 กับ 6 FC 56 ปู่เลขโฉนด ไอ้คนเจ้าล่ะ 5 กอง 15 กอง 16 นะครับ กากบาท หลวงตาโซบ่นี่ หลวงตาโมไปข้างหน้า หลวงตาโมไปเที่ยวข้างหน้า ไปเขมรบ่ หรือโนเลยนี่ หลวงตา หลวงปู่ไม่พูดไม่จาเลยครับ
ไม่พูดเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลวงปู่เด้อ សុំតិចหลวงปู่ សុំឆ្នោតលោកតាលើ កូនចៅ អុយ គេមានលុយមានប្រាក់ឡា เขียนอะไรกันนะ
សុំឲ្យខ្លួនឯង
โอ้ เขียนให้เลยเด้อ FC ตีเอาเด้อจ้ะ ตีเอานะครับ ปู่จะถูกเลขแล้วคันมือเนี่ย ปู่มาได้จะถูกเลขบ่เนี่ย <laughs> คันมือแล้ว เขียนเลขเสร็จคันมือ โอ้ ออกแน่นอนเลยเนี่ย หรือมาได้ชเวงพอง โอ้ คันมือ FC คันมือ
คนเจ้าปุ๊บ
คนเจ้ามันเจตนา หลวงปู่ไม่พูดไม่จาเลย
เมื่อใดเนาะ
หรือเมื่อใดหลวงตาเสียเลขเมื่อใดยาย
เมื่อใดหนูคืออ้อยหอยหนู
โอ้ย โอ้ย ถึงเมื่อใดนะ คันมือมากเลยนี่
สาธุแล้ว
หรือเมื่อใดเรา
เมื่อใดอ้อยเลขកូនចៅនេះបវាល្អ
เสียอะไรไหม
โอ้ นี่
เลขรอนะ จอยใหญ่ โอ้ย เลขรอเนาะ
เลขอีกแล้วเนาะ โอ้ยมาชนะเนาะ
9
คัน นะคะ
โอ้คันมือครับ
6
อะไรยาย
6 นี่นะ 6 9
69อันนี้ 469 4
4 4 4 4 1 6 9 อันนี้ล่างหนึ่งนี่ก็หนึ่งหนึ่ง
4 6 อันนี้ล่ะ 1
โอ้ยมาได้ชนะเนาะหลวงตา
4 1นี่ 6 9
469
4 1 6 9
อะไรนะยาย
อันนี้ก็หนึ่งหอยเนาะอันนี้ก็หนึ่งนี่หอยนี่
อ๋อ
อันนี้ก็6อันนี้ก็ 9
จนจอแล้วก็น่าเคยดูตังชนะแล้ว
4169โอ้ลูกตาละเมือใดละเมือ ใช้วิจารณญาณในการรับชม FC เดอร์นะครับเป็นแนวทางนะครับ หลวงปู่สวงนะครับกระท่อมสวง อันนี้เป็นร่างหลวงปู่สวงกับแม่ช่างยุทธนะครับ หลายคนในทันทาในบ้านก็จะรู้จักกันดีนะครับ หลวงปู่จะผ่านร่างมาบ่อย
นี่แหละถ้าเป็น ร่างขององค์หลวงปู่จะไม่ค่อยพูด
ง่าย
ตัวโมไปใช่บ่
เราหมดไปขแม่บ่เรา
โมไปขแม่บ่ ครับ คนเจ้ามันไอ้หมกกินลูกตาจะเด้อนี่
สองใจเลย
ซอ
ไม่แต่
ซอพกเอ็มร้อยแล้ว
นั่ง
ฉันเอ็มร้อยนู่ เราโมไปขแม่ซอพอง
ไปขแม่กรม
ฉันปึฉันตึกนู่ ตึกคนเจ้าอยู่โมไปกินแล้วเอา
โมเลือนนะ
เรา
โมแบบมัน เลือนนั่นแต่
เด้งตาซอก็จังมัว
แล้วเอาโชคคนเจ้า
เด้งตาซอบ่เราจังมุกคนคนเจ้าโมก็อาจังปรองปรานเอาคนเจ้า
คนเจ้าก็ปึ๊กของเทียน
คนเจ้าก็ปึกเอาแก่บ้านเต้เอาคนเจ้าชูงงนี่
สวัสดีครับยาย
จ้า
แม่ช่างยุทธนี่เป็นร่างหลวงปู่มานานหรือยังยาย
นานแล้ว
เหมือนไหมยาย
เหมือน
เวลาเข้ามานี่
จริงๆ เลย
หลวงปู่จริงเลยบ่
หลวงปู่จริงๆ
ชาวบ้าน
หลวงปู่เข้าอย่างนี้แหละ
จะไม่พูด
หลวงปู่ท่านไม่พูดไม่จา อ๋อ มีแต่เกาหัว มีแต่นั่งอยู่อย่างนี้แหละ
เวลาพูดพูดเบามาก
พูดไม่ได้ยินเลยถ้าพูด
ทางชาวบ้าน ยายก็อยู่นี่นาน ชาวบ้านเขาศรัทธาไหมว่าหลวงปู่จริงๆ บ่
จ้ะ
แต่ท่านมาก็เขียนเลขให้อย่างนี้บ่อย
เขียนอย่างนี้ ถ้าไม่เขียนเลขจะให้ตีเอา
ปัญหาเอา
ปัญหา
เพราะคุณยายก็อยู่กับหลวงปู่มานานเหมือนกันเนาะ นะครับ อยู่ๆ ก็ผ่านร่างง่ายๆ เนาะยายเนาะ เข้าไม่ต้อง ปกติต้องเอาขันห้าขันแปด ไม่ได้เข้าง่ายๆ โอ้โห วันนี้วันพระลืมไปเหรอ
ថ្ងៃណានឹងចូលហើយចូលងើយ មកថ្ងៃណាមិនមួ មិនមួទេ ជួយថ្ងៃណាក៏មិនមួ
ไม่เข้าเลย
ថ្ងៃសីលធំផង
โอ้ วันวิสาขบูชาด้วยลืมไป เออ ก็เลยเข้าง่ายนะยายเนาะ
เข้าง่าย ไม่ต้องนิมนต์ เห็นลูกหลานมาก็ดีใจก็เข้ามาเลย
เข้ามาเลย มาทักทายเนาะ สาธุนะ คุณยายมั่นใจ 100% ว่าหลวงปู่
เออ หลวงปู่แน่นอน
แน่นอน
อย่างนี้แหละ หลวงปู่ท่านอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเข้าแล้วก็ไม่พูดไม่จา นั่งอยู่นี่ตลอด
นั่งยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่ตลอด
ครับ